โอ้ยบนสะพานพี่น้องเอ้ย รถติดแงกเลย แผ่นดินไหวกรุงเทพมื้อนี้ วันนี้รถติดพี่น้องเอ้ยเนี่ย รถติด แผ่นดินไหว นะครับมื้อนี้มากับบ่าวทองบ่าวทองถ่ายคลิปให้บ่าวทองนะ รถติดนะ
โอ้รถติดแฮงดิ
รถติดเนาะ
อืม
นี่จะเบิ่งความอลังการในบ่าวทอง มื้อนี้นะฮะมื้อนี้ก็ถือว่า มื้อนี้ถือว่า อ่าเกิดเหตุการณ์สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยในช่วงบ่ายโมงนะบ่าวทองเนาะ
แม่น
เฮาพากันออกมาจากสมุทรปราการนะฮะ แผ่นดินไหวพี่น้องเอ้ยนะฮะอยากจะบอกว่าแผ่นดินไหวและมีเหตุการณ์ตึกถล่มพร้อมในบ่าวทอง
อืม แม่น
บ่าวทองเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
โอ้ ซาวกว่าปีเด้
สาวกว่าปีนี้จะเบิ่งความอลังการเนี่ย
แม่น
เจ้าเคยเห็นบ่ว่ามีแผ่นดินไหวอยู่ในกรุงเทพ
ตั้งแต่เกิดมาบ่ทันได้เคยเด้
บ่ทันได้เคยเห็น
บ่ทันได้เคยเห็นเห็นแต่อยู่ในต่างประเทศ
นี่มุมนี้มุมนี้ แล้วก็สิ่งที่ บ่น่าเชื่อ นะฮะว่าแผ่นดินไหวในกรุงเทพแล้วจะมีเหตุการณ์ตึกถล่ม นะพี่น้องนะเดี๋ยวบ่าวจะเข้าไปถ่ายคลิปจุดนี้ให้พี่น้องเบิ่งถึงการก่อสร้างถึงสิ่งที่ อ่ามีความคงทนเนาะพี่น้องเนาะต่อเหตุการณ์ที่จะบอกเลยว่าอาจจะ แผ่นดินไหวนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยเนาะนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่ รถกระติดเด้มื้อนี้ รถติดอย่างหนักหน่วงเลยวันนี้เนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าเป็นข่าวที่วุ่นวายกันไปหมดเลยนะ บ่าวท่องรับรู้ได้ถึงแรง สิ่งสะเทือนบ่
อยู่ในรถก็ยัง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 ได้ยินอยู่เด้
ยังได้ยินเนาะตอนนั้นเฮาช่วงเวลาเกือบบ่ายสองหน่อยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
บ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองนี่แหละนะครับ
ขนาดรถวิ่งอยู่ในท้องถนนนะยังรู้สึก
บ่าวบอกกับบ่าวท่องพากันไปอ่า อำเภอสองพี่น้องพี่น้องเอ้ยนะฮะไปตรงบางปะมานะสุพรรณบุรี พอไปฮอดบ้าน บ้านคนมันอุ้ยมันบอกมันบอกว่า แผ่นดินไหวว่าซั่นจนจนแบบเมาเลยมันมา
แม่นเมา
เพิ่นเมาเลยเพิ่นมาขนาดอยู่สุพรรณเด้พี่น้องก็ยังรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือได้ว่ากรุงเทพมหานคร ได้เบิ่งข่าวเนี่ยโอ้โหแตกตื่นกันหมดเลยนะฮะเห็นตึกสองสามนะเห็นไอ้นักข่าวเพิ่นกำลังอัดคลิปวิดีโออยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็หนีตายกันเบิดได้ไอ้ท้อง
แม่นคนละหนเลย
อ่าแต่เป็นหยังนี่ไอ้สะพานนี่เพิ่นคือบ่บ่บ่เกิดเอียงเลยนี่ จะเบิ่งนี่ นี่ไอ้ท้องนี่นี่ทางด่วนนี่
เพราะว่าสะพานนี่เขาอาจจะสร้างได้แบบมาตรฐาน
มาตรฐาน
แม่นความแข็งแรงคงทน
แม่นว่า ความแข็งแรง
แม่น
เหล็กก็ใหญ่หน่อยเนาะ
แม่นเหล็กใหญ่
ปูนก็เป็นปูนที่แบบว่าพิเศษเลย
แม่น
มีการลงเข็มอีกลึกอีก
แม่น
แต่มื้อนี้ได้เบิ่งข่าวตึกอยู่ที่ย่าน อ่า
จตุจักร
จตุจักร
แม่น
ถล่มลงมาเลยอ้ายอ๋อตัว
ก็เป็นตาเงิดอีหลีเด้
จากคลิปเป็นตาเงิดบ่อ้าย
เป็นตาเงิดอีหลีเด้ตึก จั่งใดจั่งว่าถล่ม
ตึกถล่ม เงือดคือกันอ้ายเอ้าคือสิมีตึกเดียวถล่มอ้าย
งึดแรง แม่น เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
โอ้โห
หาแต่เห็นนี่แหละ แต่ว่าบ่ได้เห็นตัวจริงหรอกเห็นในคลิปในอ่าในข่าวเขา
ในคลิปวิดีโอ นะฮะ เพราะว่าแรงสั่นสะเทือนนี่ตามข่าวที่บ่าวโบ้ได้เบิ่งนะศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา
แม่น
เชื่อได้ว่าฝั่งลาวก็ต้องมีอ่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นและกรุงเทพอีกอ้ายทั่วปริมณฑลและกะสุพรรณ
อืม
ง่ายนะ
สุพรรณก็ไกลเติบเดะ
อ้ายคิด ใกล้เติบเด้และอ้ายคิดว่าจะเกิดขึ้นอีกบ่
บ่แน่เดะต่อไปนี่ ต่อไปนี่บ่แน่เดะ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะ
แม่น
เพราะฉะนั้นโอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นตาย้านและเคยเห็นแต่ข่าวในญี่ปุ่นเนาะมีมีตึกแบบว่าสั่นสะเทือนช่วงที่แผ่นดินไหวกรุงเทพอ้าย
อืม
กรุงเทพโอ้โหมีแล้วและก็เคยเห็นอยู่ที่จังหวัดเชียงรายมีแรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวแต่มื้อนี้มาที่ประเทศไทย
กรุงเทพ
โอ้โหเดี๋ยวอาจจะพาอ้ายไปเบิ่งสะพานสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาว่ายังคือเก่าบ่
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะตอนที่แผ่นดินไหวนะบ่าวทองเสาไฟนะสายไฟแกว่งไปแกว่งมาเลยเลย
อืม
เราได้เบิ่งคลิปนะบ่าวทองตอนที่อยู่เทิงตึกนะเจ้าเคยเห็นสระว่ายน้ำในตึกบ่กระเพื่อมเลยน้ำนะ
อืม
อ๋อพี่น้องเอ้ยนะ
เออเห็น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 คลิปเขาเจ้าถ่ายน่ะ โอ้ย น้ำจนล้นออกเลย
น้ำนะบ่าวทองล้นนะฮะ
อืม
กระเด็นจากตึกนะลงมาข้างล่างพื้นเลยบ่าวทอง
แม่น
อ๋อเป็นปรากฏการณ์ที่บอกเลยว่าพี่น้องเอ้ยนะบ่เคยเห็นในประเทศไทยมาก่อนเลยนะนี่สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยตอนนี้เราอยู่เทิงชั้นสองของทางด่วนเด้ถามว่าอยู่ชั้นสองนี่บ่ท้องย้านอยู่บ่
หึ
ย้านอยู่บ่แผ่นดินไหวเนี่ย
ย้านอยู่เดะ
ย้านอยู่เนาะ
ย้านย้านย้าน เพราะว่า
อยู่ที่สูง
มันเป็น อ่า เป็น เป็น เป็นที่สูงแล้วก็เป็นปรากฏ กฏการณ์ที่บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นนี่แหละ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงที่แรกบ่าวเองก็เอ้ยก็บ่คิดว่าจะเป็นแผ่นดินไหวเพราะว่าบ่มีสัญญาณอิหยังขึ้นมาเลยว่าจะมีแผ่นดินไหว
เรื่องจริง แม่น
บ่มีสัญญาณเตือนอิหยังเลยอยู่ดีๆปึ๊บอ่ะกับปกติไปนะฮะนึกว่ามีอยู่มีมีอยู่เอ่อแถวที่เจ้าของเป็นนะอยู่อยู่ที่สุพรรณ
อืม
อ่าแต่ไปเบิ่งข่าวตึกถล่มอ้ายกรุงเทพอ๋อบ่แม่นเรื่องบ่แม่นเรื่องเล่นเลยเด้บัดนี้
บ่แม่นเรื่องง่ายง่ายสิได้เห็นตึกถล่ม
เรื่องจริงเลยเด้ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาพี่น้องสี่สิบห้านาทีนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะฮะของวันที่ยี่สิบแปดเนาะตอนนี้บาวมุ่งหน้าไปทางทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะไปทางสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมเชื่อมต่อทางด่วนเนาะพี่น้องเอ๋ยเนี่ยมุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการมุ่งหน้าไปบางนาอยากพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะฮะเฮาเห็นตึกที่ถล่มเนี่ยอาจเป็นอย่างที่บอกเรียกว่า รุนแรงที่บ่าวทอง
อืม
แต่สะพานนี่สูงกว่าตึกอีกเด้อ้าย
แม่น
สะพานสิเป็นอีหยังบ่ นะฮะ
สิลองเบิ่งว่าสะพานมันสิหักสิขาดบ่
มาเบิ่งกันเด้พี่น้องเอ้ยนะถือได้ว่า อาจากข่าวเนี่ยว่าที่เมียนมาถือว่าเจอวิกฤตหนักเลย ตึกเอียงตึกยุบ เด้อ้าย
อืม
ประเทศไทยก็มีตึกหลายตึกเด้
แม่น
อันนี้แค่ สักอ่าบ่ถึง บ่ถึงชั่วโมงเลยอ่ะหรือว่าบ่ถึงสามสิบนาทีเด้ อ่าของปรากฏการณ์ตึกที่เอ้ยอ่าแผ่นดินไหวน่ะนะ
อืม
ยังเฮ็ดให้ตึกที่เพิ่นกำลังสร้าง เกิดความเสียหาย
เสียหาย
แล้วตึกสูงๆที่ในกรุงเทพเกิดความสั่นไหวบ่ท้อง
อืม
เป็นการแตกตื่นแบบสาร คนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่เป็นการเหตุงานเลยคนอยู่ในตึกคนอยู่ในห้าง ทยอยหนีตายกันออกมาท้อง
อืม
ใส่คำว่าหนีตายเลยกันแล้วกันเพราะว่าญาติ
ย้าน บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
ญาติบ่เคยพ้อบ่เคยสัมผัสบ่เคยเห็นกับเหตุการณ์แบบนี้
แม่น
นะบ่ท้องนะ พี่น้องบ่าวบอกกระโทรมาว่าเป็นยังไงเป็นยังไงอุ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงบ่โอ้ แต่เรื่องว่าเป็นแค่ประเทศไทยเนาะแต่เบิ่งข่าวติดตามข่าวแล้วพี่น้องติดตามข่าวยามมื้อแลงนะอย่าตื่นตระหนกนะติดตามข่าวทางอุตุเนี่ยเพิ่นเตือนภัยนะหรือว่าทางข่าวที่น่าเชื่อถือของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าปรากฏการณ์นี้อาจจะบ่ได้เกิดขึ้น ที่นะบ่ท้องเนาะแต่ก็เป็นที่ตกใจเด้
แม่น
เพราะว่าบ่เคยเห็นนี่บ่ท้องสะพานเนี่ย
สะพานนี่ก็สูงสูง
รถก็หลายรถก็หนาแน่นอ้ายหรือว่า
แม่น
ผลพวงจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่เฮ็ดให้รถติดสะสมนะเนี่ยจังซี่อ้าย
เออ
นี่บ่าวบอกก็มาเห็นเนาะ มื้อนี้นะออกจากสมุทรปราการสมุทรปราการก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเด้เห็นแฟนบ่าวบอกโทรมาอยู่
อืม
นะเฮาออกจากสมุทรปราการช่วงบ่ายโมง ไปฮอดบางประมาณเกือบบ่ายสอง
แม่น
อ่าชาวบ้านที่เพิ่นอยู่ก็โอ้ยเพิ่นบอกว่าจนเพิ่นเมาเด้แผ่นดินไหวเพิ่นยืนจนมืดเลยจนหน้ามืดว่าซั่น
อืม
ปานนั้นพุ่นเนี่ย
แม่น
อ๋อนะฮะ เกิดจะน้อยเฒ่าใหญ่มาก ก็บ่เคย อ่าสัมผัสกับเหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะเห็นสะพานสูงใหญ่มายังเฉยยังนิ่งอยู่เด้
ป๊าด ยังเฉยยังนิ่ง แต่ว่ารถก็หลายหลายติดแฮงรถ
รถติดสะสมเลยพี่น้องเอ้ยนะนี่ปรากฏการณ์ที่เราอยากจะบอกไว้ว่ามื้อนี้เหตุการณ์นี้เนาะเกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย
อืม
หวังว่าจะบ่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกได้
แม่น
เชื่อว่าหลายคนอาจจะหวาดผวา บางคนอาจจะอยู่บนตึกสูงนี่อาจจะเปลี่ยนใจเด้
อา
อาจจะบ่กล้าก็ได้เด้ ถ้าเป็นเจ้าเจ้าสิย้านบ่
โอ้ ย้านย้านย้านบ่กล้าเลยเอ้า
เอาคือสิย้านได้
ก็ย้านแหล้วมันสูงหลาย
สูงแต่ว่าตึกเพิ่นบ่ถล่มเด้
บ่ถล่มมันก็จักจั่งใดมัน
เฮาบ่เคยอยู่เนาะบ่เคยอยู่
บ่เคยอยู่ ก็ได้เห็นอยู่บนสูง โอ้ ยังตกใจเลย
แต่ว่าตึกในกรุงเทพบ่ได้มีแค่ตึกเดียวเนี่ยมีหลายตึก
แม่น หลายตึก
แต่ว่าตึกที่ถล่มมีตึกกำลังก่อสร้างเพิ่นว่าตึกอยู่ย่านที่จตุจักร
อืม
โอ้โหเป็นหยังเนาะคือคือเกิดขึ้นแต่ตึกเดียวจะได้เบิ่งข่าวอยู่บ่
ก็ยังว่าอยู่
เพิ่นเข้าไปไลฟ์สดเดี๋ยวโอ้โหแบบถล่มแบบแบบแบบละเอียดเลย
แบบละเอียดแบบง่ายๆหนึ่ง เบิ่งมันถล่มแบบคือว่าง่ายๆหนึ่งนะ
เนาะพี่จังแบบแบบฮืมลงมาเลย
เออ พริบตาเดียวหายเบิดเลย
หายแวบ หายไปไปกับตาเลยตึกที่เป็นบดบังเนาะไอ้เนาะ
แม่น
ตึกใหญ่ขนาดนั้นโอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ วันนี้ก็ชื่อว่าได้เห็นข่าวแล้วก็เศร้าสลดนะฮะเพิ่นว่ามีผู้เสียชีวิตพร้อมเนี่ย
แม่นแต่ว่าเสียเท่าใดยังบ่ทันได้รู้บ่ทันได้
ก็ถือว่า ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะเหตุการณ์นี้บ่เกิดกับไผก็บ่ฮู้นะฮะก็ถือว่าส่งกำลังแรงใจเนี่ยเห็นอยู่ทางพม่าแน่ก็มีเมียนมาก็มีหน่อยเนาะ
แม่น อืม
นี่มาเบิ่งตึกพี่น้องตึกตึกสูงใหญ่แค่เนาะ
แต่ว่าตึกสูงหลายหลายในกรุงเทพ
ตอนนี้เราอยู่บนสะพานเนี่ยสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการเด้อพี่น้องเด้อทางสร้างสามเสียนเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่าวทอง แต่ความแข็งแรงเพิ่นติ
อืม
ยังบ่เป็นอีหยังเลยสะพานบ่าวทอง
บ่เป็นอิหยังเลยความมันสูง
นี่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นเด็กก็ได้เห็นความมั่นใจเนาะประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็บอกได้เลยว่า อ่าแข็งแรง ทนต่อแผ่นดินไหว
อืม
บ่แม่นว่าอลังการอย่างเดียวเด้อบ่าวทอง นี่จะเห็นบ่นี่ สะพานนี่เนี่ย
ความแข็งแรง
ความแข็งแรงความคงทนเนาะ ทนต่อแรงสั่นสะเทือนของโลก
อ่า
นะฮะแต่ว่ารถน้าเนี่ยอาจจะเป็นผลพวงหรือบอกกับบ่ฮู้นะฮะเบาก็เบาท่องก็ถือว่าพากันมาเห็นแหละพากันมาเบิ่งนะมื้อนี้ก็ถือว่ามาจากคุณนะพี่น้องเอ้ยนะ อ่าสุพรรณบุรีเนี่ย ก็ขอยืนยันเนาะพี่น้องขอยืนยันนะครับไปสุพรรณบุรีก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะฮะตอนเข้าไปก็ถือว่าอยู่ที่บางปะมา
แม่น
นะฮะบางปะมาแล้วก็ได้ ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเป็นวงกว้างเลยนะโอ้โหนะจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมา มาฮอด ประเทศไทยได้ต้องคิดเบิ่ง
มาฮอดกรุงเทพ
ป๊า
เอ อมันมันก็บ่แม่นบ่แม่นใกล้ๆเดะ
บ่แม่นใกล้ๆเด้ เป็นพันกิโลเมตรพุ่นมั้งนะ
พู้นแหล้ว
ยังมาฮอดหน่อยเนาะ
ยังมาฮอด
เพราะฉะนั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยธรรมชาติ ธรรมชาติที่
อันนี้เป็นภัยธรรมชาติ
ที่บอกไว้เลยว่า โลกเนาะพี่น้องโลกเขาอาจจะเกิดได้ทุกเวลา นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนทำความดีไปเด้อพี่น้องเอ้ยเกิดชาติหนึ่งชาติเดียวเนาะ
อืม
มาเองก็คืบคลานไปเรื่อยทำให้คืบคลานขึ้นไปพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับสะพานที่บอกไว้เลยว่า แข็งแรงเนี่ยแข็งแรงนะแข็งแรงขึ้นมารถกันหน้าเนี่ยนะฮะเกิดจากผลพวงที่
อืม
อ่าเป็นแรงสั่นสะเทือนนะฮะในเขตกรุงเทพกับบ่ฮู้เนาะ นะท่านผู้ชมครับลองติดตามเบิ่งข่าวนะว่ามีตึกใดที่ อ่าได้ได้รับผลกระทบนะฮะแต่ว่าฮู้ๆกันอยู่ก็ได้เบิ่งข่าวเนาะ มีคนถ่ายคลิปผมเนี่ย ถ่ายคลิปวูบลงไปกับตาเลยโอ้โหบ่าวผมเห็นแบบขนลุกเลยพี่น้องเอ้ยนะ
อืม
ขนลุกว่าเอ้ยเกิดขึ้นได้จังได แล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะบ่าวทองนะ
แม่น
เชื่อได้ว่าข่าวนี่โลกโซเชียลดังไกลแน่นอนเนี่ยแล้วก็เห็นแรงสั่นสะเทือนตรงเขตสามย่านแน่ก็เห็นแน่ท้อง
อืม
ปทุมธานีนะ นะฮะแล้วก็เขตสุขุมวิท ผู้คนออกมาถ่ายคลิปกันเต็มเลยว่าท่องนะ แตกตื่น แตกตื่นแตกตื่นถึงถึงอ่าสิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะ เมื่อกี้แฟนมาท่องกับโทรมาดิ อาจจะเป็นห่วงว่าท่องไปอยู่ไสน้อเนาะ
อ่า
เพราะว่าเหตุการณ์นี้แผ่นดินไหวเนี่ยตกใจนะตกใจ
ตกใจ
ตกใจย่านกลัว
บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
อือหือบ่เคยดิบ่บ่เคยดิ
แม่นบ่เคย
ว่าคืนสึนามิ อันนี้แล้วนี่สัมผัสไว้เป็นวงกว้างเลย
แม่น
อ๋อเนี่ยแต่ว่าเรื่องราวและข้อมูลบ่าวบ่ฮู้เนาะพี่น้องติดตามได้ทางข่าวสารเด้อและองค์กุเอ่อองค์อ่ากรมอุตุนิยมเพิ่นประกาศเนาะพี่น้องเนาะถึงภัยพิบัติธรรมชาติในครั้งนี้เนี่ยบ่ท่องเบิ่งสะพานบ่ท่อง เห็นบ่
แต่ว่าแต่ว่าสะพานนี่ก็อื้อหือคงทนอีหลีว่ะ
คงทนทั้งที่ตั้งอยู่แม่น้ำเนาะ
แข็งแรง แม่น แข็งแรงขนาด
อ๋อ
โอ้ยเหลือเชื่ออีหลี
รับรู้ได้เด้อพี่น้องถึงความแข็งแรงเนี่ยของการก่อสร้างของวิศวกรคนไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่
แม่น
นี่ ขึ้นชื่อว่าตึกถล่มแล้วสะพานนี่ ยังคงคือเก่า
คือเก่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยนะท่านใดอยากมาเบิ่ง หรือว่าท่านใดติดตามข่าวอยู่นะบ่ได้ ถล่มเบิดเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นตึกที่เพิ่นกำลังสร้างใหม่
อ่า
อาจจะมีอ่าความเปราะบางอยู่เพราะว่ายังใหม่อยู่เนี่ย
เพราะว่าปูนยังบ่ทันได้บ่ทันได้แห้งบ่ทันได้แม่นแม่นอาจจะเป็นไปได้
เนี่ย เข้าที่เข้าทาง หน่อยเนาะ นะ นี่สะพานเบิ่งนี่บ่ท่อง ไม่ไม่หมาดๆด่วนๆสดๆเลยเลยว่าอ้ายมันเหตุการณ์เกิดขึ้นมื้อนี้เฮาก็ยืนหรือว่าเฮา
อ่า
อยู่ณสะพานกลางสะพานกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยบ่ท่อง
อ่า
แต่เบิ่งนี่บ่ท่อง เสา อ๋อยังบ่มีความ เสียหาย
ยังคงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
บ่มีอิหยังเลย เชื่อได้ว่าเหตุการณ์นี้นะวิศวกรของกรุงเทพหรือว่าเขตที่เพิ่นอาจจะตรวจสอบตึกอาคารเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
นะว่ามีความเสียหายหลายบ่นะนี่เฮาอยู่สะพานมื้อนี้บ่าวบอกกับบ่าวอยากอยากนำเสนอเนี่ยฮะถึงความแข็งแรงนะฮะเพิ่นยังเพิ่นยังใส่อยู่ปกติอ้ายสะพานภูมิพลเนี่ยปกติยังใส่ปกติอยู่เนาะ
ปกติ แม่น
นะฮะบ่าวเองก็ถือว่าอ่านำคลิปวิดีโอนี้นะฮะ อ่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะแต่ว่าวันนี้รถ หนาแน่น
แม่นรถหนาแน่นแฮง
การจราจรหนาแน่นนะฮะ
ติดติดหลายติดแฮงติดหลายเส้นหลายเส้นทางได้นี่
นะฮะ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เร่งด่วนในว่าท่อง
รถ แม่นแม่นแม่น
อาจจะติดนะ
แม่น
ก็ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะที่เบิ่งคลิปเนี่ยทางฝั่งลาวเนี่ยก็ อ่าโทรหาลูกหลานเด้อนะฮะอาจจะตกตื่นตระหนกตกใจเนาะ
แม่น
โทรหาลูกหลานนะตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะบ่าวกับบ่าวทองถือว่าบ่ได้บ่ได้เป็นวงกว้างเนาะ
แม่น
อาจจะแบบสั่นสะเทือนในเขตเขตใดเขตหนึ่งนะฮะที่ที่เพิ่นรับรู้ได้นะฮะนี่ จะเบิ่งที่ว่าทองตึกเพิ่นป๊า
ตึก
ด
โอ้ยความมันสูง สูงแล้วก็หลายพร้อมเด้
หลายพอ
หลายพร้อม
นะฮะ
มีแต่ตึกใหญ่ๆสูง
ก็ถือได้ว่ามื้อนี้เบากับบ่าวทองเองก็ ถ่ายคลิปในภาคส่วนของ สะพานเนาะสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะให้ท่านผู้ชมเห็นยังถึง
ๆอืม
ยังเห็นถึงความแข็งแรงนะฮะถึงความที่บ่หวั่นไหวต่อ อ่าแรงสั่นสะเทือนของโลก นะฮะ เพิ่นนับเป็นริกเตอร์เลยบ่ท่อง
อ่า
ริกเตอร์ นะฮะ นี่ลงไปเนี่ยบ่ท่องเห็นนะ เขาจะมุ่งหน้าไปทางอ่าสมุทรปราการเนาะลงไปตรงสุขุมวิทเนี่ยฮะ อ่าที่จะเลี้ยวไปทางสำสำโรงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเห็นแล้วนะฮะได้มาเห็นแล้วเนี่ยเงียบไปแล้วนะ เงียบไปแล้วแต่ว่าติดตามข่าวอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยว่าจะจะมีหยังเคลื่อนไหวนะเพราะว่าข่าวของอ่าทาง สื่อโซเชียลแล้วก็ข่าวทาง อ่าทีวีนะฮะแต่ต้องนำเสนอข่าวที่เป็นจริงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ
อืม
วันนี้บ่าวกับบ่าวทองก็มานำเสนอในสิ่งที่เห็นเนี่ย
แม่น
สิ่งที่ตัวเองได้มาพบมาพ้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์เนี่ยตามป้ายบอกทาง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยถนนพระรามสามไปทางซ้ายเด้พี่น้องเอ๋ยเนี่ย โอ้ยเว้ยพอท่องเลยอย่างหนาแน่นเลย
อย่างหนาอย่างแน่นเลย
อ่ะก็ฝากคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้กันละกันพี่น้องนะท่านใดที่ติดตามข่าวก็เสพข่าวแบบอ่าอย่าตกอกตกใจเนาะพี่น้องเนาะสิ่งใดที่อ่าบ่เป็นความจริงก็มานำเสนอนะฝากไว้เพียงเท่านี้กันละกันพี่น้องเอ๋ยสบายดี
สวัสดีครับ